จากรูปนิ่ง ๆ รูปโปรไฟล์ของผมแบบนี้ มาทำเป็นวิดีโอโคตรเป๊ะ แบบนี้
Thought of this before over a million times. Who would ever thought that it would be our time? I just know it. 'Cause you're the one.
ทำด้วย Canva AI แค่พิมพ์คำสั่ง เพียงไม่กี่วินาที ทำแบบไหนมาดูกัน เริ่มต้นด้วยการเตรียมภาพของเราเอง จากนั้นนำเข้าไปให้ ChatGPT ช่วยบรรยายรูป และทำ prompt ให้เป็นภาษาอังกฤษ แล้วไปเขียน dialogue ที่ต้องการให้คนในคลิปพูด จากนั้นให้ ChatGPT แปลเป็นภาษาอังกฤษอีกครั้ง เมื่อได้2 prompt นี้แล้วให้เอามารวมกัน Copy เก็บไว้ก่อน แล้วไปที่เว็บไซต์ Canva ถึงตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าต้องไปเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษก่อน และต้องใช้ Canva Pro เท่านั้น เมื่อทำแล้วให้ไปที่ปุ่ม Canva AI จากนั้นกดเลือก Create a Video Clip แล้วใส่ prompt ที่เตรียมไว้ลงไป สามารถเลือกรูปแบบคลิปได้ มีทั้งสไตล์ สัดส่วน ความยาว เลือกมุมมอง สุดท้ายเป็นการเลือกแสง เมื่อเลือกเสร็จแล้วกดปุ่มตรงนี้ รอ AI เจนจนเสร็จก็จะได้คลิปแบบนี้
เข้าเพจครูนอกเครื่องแบบสิ เทมเพลตเพียบมีคนติดตามเป็นแสน มีไฟล์งานมากกว่า 1,500 ไฟล์เลย
ครูสามารถนำไปทำเป็นสื่อการสอน หรือคลิปเปิดตัวแสดงผลงานได้เลย